ต่อมานะคะเด็กๆมาดูหน้านี้กันค่ะ เสียงของฉันคืออะไร เสียงเริ่มต้นของแต่ละภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันค่ะ ว่ารูปภาพแต่ละรูปภาพนั้น เสียงขึ้นต้นด้วยตัวอะไรกันค่ะ มาดูรูปภาพแรกของเรากันค่ะ รูปภาพอะไรเอ่ย Camera Camera มีตัว H ตัว S ตัว C เด็กๆคิดว่าตัวไหนคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง ถูกต้องแล้วค่ะ ตัว C นั่นเองค่ะ มาดูรูปภาพต่อมากันค่ะ รูปภาพอะไรเอ่ย Guitar Guitar มีตัว T ตัว G แล้วก็ตัว R ตัวไหนคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง ตัว G นั่นเองค่ะเด็กๆ มาดูรูปภาพต่อมากันค่ะ รูปภาพอะไรเอ่ย Truck Truck มีตัว T ตัว E แล้วก็ตัว B ตัวไหนคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง ตัว T นั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลย มาดูรูปภาพต่อมากันค่ะ อ่า รูปภาพต่อมานะคะ รูปภาพอะไรเอ่ย Red Red มีตัว L ตัว N ตัว D ตัวไหนคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง ตัว L นั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลย มาดูรูปภาพต่อมากันค่ะ อ่า รูปภาพนี้เด็กๆ มาดูกันสิคะว่าคือรูปภาพอะไรเอ่ย Robot Robot มีตัว R ตัว A ตัว K ตัวไหนคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง ตัว R นั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลย มาดูรูปภาพต่อมากันค่ะ รูปภาพต่อมารูปภาพอะไรเอ่ย Fan Fan มีตัว V ตัว W ตัว R ตัวไหนคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ ตัว V นั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ มาดูรูปภาพต่อมากันค่ะ เด็กๆดูกันสิคะว่ารูปภาพนี้คือรูปภาพอะไรเอ่ย Star Star อ่า มีตัว A ตัว C ตัว S ตัวไหนคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง ตัว S นั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ มาดูรูปภาพต่อมากันค่ะ ต่อมาค่ะ รูปภาพอะไรเอ่ย Unicycle Unicycle มีตัว I ตัว U ตัว W ตัวไหนคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง ตัว U นั่นเองค่ะเด็กๆ ถูกกันไหมเอ่ย อ่า ของเด็กๆทำถูกต้องเหมือนของคุณครูนุ่นไหมคะ อ่า ถ้าเด็กๆทำถูกนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ